ฮัลโหล ฮัลโหล test test ได้ยินไหม พวกนายตอบไม่ได้นี่นะ เอาเถอะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันเองก็มีเรื่องที่จะต้องการให้พวกนายช่วยอยู่นิดหน่อย คือมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นยากหรอกนะ คือยังไงซะ พนักงานหลายสิบคนก็มักจะตายในเหตุการณ์บางอย่างอยู่แล้ว และเหตุผลมันก็เหมือนเดิม ก็คือมี abnormality หลุดออกมา พวกเขาพยายามที่จะหยุดมัน และสุดท้ายมันก็ออกมาอีก สิ่งที่โชคดีอย่างหนึ่งเลยก็คือแผนกถูกปิดก่อนที่อะไรๆจะแย่ไปกว่านี้ เพราะแบบนั้นพวกเขาทั้งหมดเลยตายในที่เดียวกัน ที่จริงแล้วกองศพนะมันก่อตัวขึ้นเป็นภูเขา และแน่นอนว่าไม่มีใครอยากสะสางความยุ่งเหยิงนั่น แต่โดยปกติแล้วมันควรจะถูกจัดการภายในวันนี้ แต่เนื่องจากอุบัติเหตุนั่นน่ากลัวมาก และทุกคนเองก็เหนื่อยมากแล้ว การทำความสะอาดจึงล่าช้านิดหน่อย เออแต่มันได้รับอนุญาตจากซิเฟล่าแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องถามฉันว่าแผนกไหน ฉันไม่รู้จำรายละเอียดไม่ได้หรอก และพอปล่อยศพพวกนั้นไว้ในที่โล่ง ศพมันก็จะเริ่มเน่าเปื่อยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ศพส่วนใหญ่ที่ตายน่ะมักจะเสียหายเป็นอย่างมาก เพราะแบบนั้นมันเลยเน่าเปื่อยเร็วขึ้น คุณอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะ แต่พนักงานที่นี่ส่วนใหญ่ค่อนข้างมีความชำนาญในการเก็บกวาดศพ การจัดระเบียบศพซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ทุกคนชำนาญ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็ตาม สมมุติว่าคนที่คุณเพิ่งคุยด้วยเกี่ยวกับอาหารเย็นในวันนี้ได้มาตายอย่างสยดสยองต่อหน้าคุณ ประสบการณ์ที่คุณทำจนชินนั่น จะช่วยคุณไม่ให้คุณอ้วกออกมาหรือวิ่งหนี ก็อย่างน้อยน่ะนะ เออชิด ประตูล็อกฮะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันไม่ใช่ทางนี้ โทษที พอดีหลงทางนิดหน่อย แต่ยังไงก็ตาม ในสถานการณ์ปกติ ภูเขาศพพวกนั้นจะต้องถูกจัดการโดยเร็ว แต่ว่ากองศพนั่นน่ะ มันอยู่ในแผนกเป็นเวลานานพอสมควร มันควรที่จะสลายตัว ละลายสึกกร่อนและพังทลายตามกฎของธรรมชาติ แต่ว่าก็นั่นแหละ ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงฉันคงไม่ต้องมาอยู่แบบนี้หรอก และไอ้เรื่องที่เกิดมาก่อนหน้านี้ มันก็คือจุดเริ่มต้นของไอ้ภูเขาแห่งซากศพนี่ คนตายนะได้มอบชีวิตให้กับบางสิ่งบางอย่าง โคตรน่าแปลกใจเลย และฉันเองก็ยังมีเรื่องอีกมากที่อยากจะบอกคุณนะ ก็คือคนตายน่ะล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว ทุกๆคนต่างยิ้มแย้ม และใช้อวัยวะร่วมกัน อย่างน้อยที่สุด พวกมันก็กลายเป็นขาปากและแขนของกันและกันอ้อแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นจะมีสติสัมปชัญญะเหมือนฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ มันต้องการไปแค่สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือ เนื้อของเราที่โชกไปด้วยเลือด และเมื่อมีประกาศเกี่ยวกับการตายของใครสักคนแล้วล่ะก็ สิ่งแรกที่คุณควรจะทำเลยก็คือ ตรวจสอบว่าไอ้สิ่งนี้มันถูกกักกันอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ามันได้กลิ่นของศพมันจะรีบไล่ตามไปทันที ใบหน้ายิ้มแย้มอันแสนไม่คุ้นเคยแต่เศร้าหมองนั่น ยิ่งเจอศพมากเท่าไหร่ รูปร่างมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และมันน่ะไม่เคยพอใจหรอกนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะ เฮ้ออุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้นได้เสมอในที่แห่งนี้นั่นแหละ บางคนอาจจะสตันเล็กน้อยเวลาเห็นศพกองเป็นภูเขา แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะคิดแบบเดียวกันว่าอีกแล้วเหรอ แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งหนึ่งที่จะถูกทำเลยก็คือแผนกถูกปิดตาย เฮ้อและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าฉันต้องมาอยู่คนเดียวตอนนี้ แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของฉันบ้างล่ะ บทเรียนไหนที่คุณได้เรียนรู้จากเรื่องราวอันแสนน่ากลัวแบบนี้ <laughs> นี่มันเหมือนกับแง่คิดในนิทานโลกสวยเลยฮะเนี่ย อย่าขี้เกียจ นี่คือบทเรียน และถ้าหากเสียงของฉันหยุดลงเมื่อไหร่แล้วก็ มาที่นี่และทำความสะอาดศพของเพื่อนผู้แสนน่ารักที่กำลังคุยกับเธออยู่ตอนนี้ ภายใน3 นาทีเป๊ะๆนะ เป๊ะๆเลยนะ เฮ้อ พูดยังไม่ทันขาดคำ ถึงแล้วเหรอเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันติดระเบิดไว้ทั่วตัวเองแล้ว ถ้าเวลามันหมดลงเมื่อไหร่ เลือดและอวัยวะของฉันน่าจะกระจัดกระจายอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย เฮ้อตอนนี้ฉันเริ่มเห็นใบหน้ายิ้มแย้มนั่นแล้วสิ สิ่งที่คุณควรจะทำไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ไม่ต้องแปลกใจถ้าได้ยินเสียงระเบิด แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ3 นาทีเป๊ะๆระเบิดขนาดนี้ปราบมันได้แน่ <laughs> ถ้าหากว่ามันจะต้องเป็นศพสุดท้ายแล้วก็ขอให้มันเป็นศพของฉันเถอะ